มีใครว่าจะเข้า
สวัสดีครับพี่น้องครับเดช เจ โอ วัน official ครับ นี่ครับ
ดูฟังไลฟ์ฟังเสียงเอา
นะครับผม ดันดันช่องครับแมนครับผมฝากดันนะครับวันนี้ไปเอาท้ายขอ
ทุกช่องนะครับ
ญาติพี่น้องไปท้ายคลิปกันนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศครับ นี่พ่อนะครับนี่ครับหาพ่อกันชัยนะครับ อ่าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศครับ พ่อสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับโอ้ พ่อเห็น
พูดยัง
แดงหาหน่อยพ่อพ่อที่บอกเมื่อไรล่ะพ่อ
เออ ตามกฎกติกาเฮาล่ะ
<laughs> การกติกาเนาะพ่อเนาะ พ่อ เดี๋ยว รอดูพ่อนะครับพ่อการชัยเรานะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ
ไม่รวมไม่รวมเศษ ถ้าเศษตัดแล้วมันจะเหลืออยู่ห้าสิบสามลังเต็ม
นี่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วหนูจะเติมส่วน
ทีม เจ โอ วัน เจ โอ ทู เรานะครับ นี่ครับยูทูบเบอร์ครับ นี่สวัสดีครับ มาปักหลักนะครับปักหลักเพื่อ
วันเจวันน้ำเนเด้อพูดเลย
อ่า
เดี๋ยววันพี่ชื่ออะไรนะเจวัน
เพื่อ เอฟซีนะครับนี่ครับ
วันเจโอวันวันเจโอวัน
นี่ครับมาครับที่ตลาด
ชื่อเดียวสั้นๆเหมือนเดช
สดๆนะครับพี่น้องนี่ครับ
เหมือนเดช
นี่ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ
ก็ของพี่เอ็มอยู่แล้วแต่ว่าตามแรก
เราตอนนี้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังเบื้องหลังเรากำลังเร่งนะครับเร่งเพื่อที่จะขึ้นฉากขึ้นจอขึ้น นะครับเร่งให้เสร็จ ได้ทัน ไวนะครับ ก็เลย นะครับพี่น้อง เราก็เลยอยู่ห่างๆนะครับสวัสดี นะครับผมเราก็ต้องอยู่ห่างๆนะครับเพื่อให้ทีมงาน
มีช่อง
ผู้อยู่เบื้องหลังได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมเป็นให้ได้เห็นงานเต็มที่ครับ เราก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมนี่ครับพี่น้อง
อะไร
ฝากพี่น้องครับ นะครับสวัสดีร้อยห้าสิบ เอ็ดท่านนะครับผม
ของพี่ล่ะ เอ้า
นี่ครับพี่น้อง
เมื่อวานก็จะพากันกี่โป้งหลายล่ะเออถามคุณน้ำคนเด้อ
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศลมโดยร่วมครับ
คุณลุงนภาผมขอบคุณมากครับผม
นี่ครับผม
คุณนภาแล้วก็ติดตามให้ตลอด
สวัสดีพี่
คุณลุงนภาแล้วก็
สุทิศศักดิ์นะครับสวัสดีพี่สวัสดิ์นะครับสวัสดีคุณเดชครับผมขอบคุณพี่สวัสดิ์ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เอามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนี่ครับผม พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่ครับ
จะไลฟ์ให้ได้สองชั่วโมงนะครับ
บรรยากาศนะครับ นี่ครับ
แป๊บหนึ่งแล้วก็ พอ
นะครับ
นั่นก็จะขึ้นให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศ
บรรยากาศนะครับรอน้องอุ๋งอิง check sound นะครับเดี๋ยวสิรออีหลาเฮา check sound ครับ อีหลาเฮากสิมา check sound รอน้องอุ๋งอิงครับ สวัสดีร้อยสี่สิบสี่ท่านนะครับ
แม็ก เอฟ ซี ครับผม
นะครับบรรยากาศครับผม
เอฟ ซี ออมาให้กำลังใจครับผม
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรวมครับ วันนี้ร้อยสี่สิบแปดท่านนะครับ นี่ครับพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศรอบนอกครับ พี่น้องบรรยากาศหน้า หน้าประตูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับบรรยากาศหน้าประตูครับ โอ้ทีมพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นกับพี่ครับ เพิ่นก็รออยู่พี่ครับพ่อฮักบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเฮานะครับ อีหลาเฮายังบ่ทันมาครับพี่น้องนี่ครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศในงานนะครับ ตอนนี้เราก็จะไม่ยังไม่ได้เกะกะนะครับ
นานแล้วครับขอบคุณมากครับ
ว่าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรวมๆครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศครับเราจะไม่เกะกะนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ สวัสดีครับครับผมบรรยากาศหน้าเวทีนี่ครับใกล้แล้วครับเวทีเฮากะ อีกบ่โดนครับ จะสิได้ เป็นแล้วครับ ครับสวัสดีครับ จานบาสครับ ตอนนี้ทีม พระเอกนางเอก หรือว่านักแสดงหรือว่า ศิลปินครับเพิ่นกำลังเดินทาง เข้ามาครับ ตอนนี้ศิลปินเพิ่นก็ทยอยเข้ามาครับเพราะว่าบ่มีหม้องจอดรถเพิ่นก็อาศัย จอดไว้ข้างนอกแล้วกันได้ย่างเข้ามาเด้พี่น้องครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไลค์นะครับขอบคุณหนึ่งร้อยยี่สิบท่านนะครับฝากนะครับ นี่ครับผม วันนี้ก็
คอมเมนต์ลงมาเลยนะครับคอมเมนต์ลงมาเลย
บรรยากาศก็
คุยกันนะครับ
บรรยากาศดีด้วยนะครับ
แล้วไลฟ์กำลัง
สวัสดีพี่สิงโตนะครับของกำลังคลินิกอ๋อพี่สิงโตกับเจมิ่งอ๋อสวัสดีพี่วีโวครับผม
ดันครับดันครับให้ถึงแปดพัน
สวัสดีพี่วีโวนะครับ
sub ครับวันนี้
ดันให้นะครับเด้อครับพี่น้อง เอฟซีนะครับช่วยดันให้ถึงหมื่น sub นะครับขอให้หมื่นแตกวันนี้นะครับพี่น้อง
ให้ถึงแปด ให้ถึงแปดพัน sub นะครับเอ ซี ยังอีกร้อยกว่าท่าน
ขอให้หมื่นแตกนะครับดันให้นะครับ ช่วย
นะครับ
เอฟ ซี อีหลาเฮา เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ
ตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดท่านนะครับ
เอฟซี พลังเงียบนะครับ
หกร้อยยี่สิบหกไลค์นะครับขอบคุณมากครับ
ช่วยดันนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับ จะได้หมื่น sub เร็วๆนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่ครับพี่วันนะครับ นี่พี่วัน พี่วัน เจ โอ วัน Official โอ้ยไอ
โอเคครับครับผม
เจ โอ วัน Official นะครับนี่ฝากช่องพี่วันด้วยนะครับ
ก็อีก ร้อยกว่าๆครับแปดพัน sub แล้ว
ตอนนี้กำลังเดินสายครับพี่วันครับ
กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ท่านแล้วกันนะครับ
ฝ่ายจะขอบคุณทีม นะครับ
ดันครับดันครับ
ทีม เจ โอ ทุกๆท่านนะครับ
ได้
เป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่มา
ขอบคุณเอฟซีที่ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้น้ำเด้อครับเด้อครับน้อง
ครับ
ฝากกดติดตามกด
โฆษณาขึ้น
ตามกดไลค์กดแชร์กด
โฆษณาให้หน่อยนะครับ
Subscribe ให้นำเด้อครับพี่น้องขอบคุณสองร้อยสิบเอ็ดนะครับ
รางวัลเป็น กำลังใจให้แอดมินครับ
นะครับ
ก็เพื่อจะได้ติดตาม ถ่ายบรรยากาศแบบนี้แหละครับมา
ครับผม เดี๋ยวจะ
ถ้ามีโอกาส
ที่พยายามนะครับเราก็
ก็จะติดตามให้ทุกที่
อาศัยช่วงที่วันที่เราหยุดแล้วก็ เรามีโอกาสนะครับ ก็จะได้เจอกันแบบนี้นะครับถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ให้ คอยติดตามนะครับ นี่ครับทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็
อีกหนึ่งรอบ
กำลังยางมากครับพี่น้อง
ใช่ครับ
อาจารย์เต๋าครับนี่ครับอาจารย์เต๋า ครับอ่านี่ครับพี่นิกรมาแล้ว
แม่หน่อย แม่หน่อย
สวัสดีพี่
น่าจะมา
ไอ้ไอ้กินข้าวจ้าไม่
ถึงงานแล้ว
ก็กินข้าวแล้วบ่ไม่
เออกำลังไลฟ์สดอ้าวอยู่ตรงไหนครับ
<laughs> คือพากินข้าวเร็วแต่
แม่หน่อยอยู่ตรงไหน
นี่ครับ อ่านิกรนะครับ
แม่หน่อยมาแล้วเหรอ ขายเสื้ออยู่
เอาอยู่ใส่นะ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างนอกเปล่า
ไปครับไปหายีหลาครับยีหลามาแล้วพี่น้อง
ไปไปเดี๋ยวผมเดินมาครับไม่ไม่หลานยังไม่มาแต่ว่าแม่หน่อยอาจจะมาแล้ว
อ๋อแม่หน่อยมาแล้วแต่ยีหลายังไม่มาบ่ครับเดี๋ยวอีพาไปน้องไป
คุณสุเขียน
น่าอยู่ข้างหน้า
ช่องพ่อแม่ไลฟ์
เอาวโยนสวัสดีครับ เอาแม่ติ้งสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้พุ่นละครับพอยศ เราเอกครับ แม่ติงพอยศเพิ่นกำลังอาบน้ำครับพี่น้อง นี่แหละครับ
นี่เสือบ่แก่เสือ
ติดตามให้แล้วครับขอบคุณหลายๆครับ นี่แหละครับชีวิตหมอลำครับพี่น้อง มันไม่ได้ สบายอย่างที่ พวกเราคิดนะครับผม
ขอเสื้อลูกสาวกำลังไลฟ์สดอยู่ เราอยู่ตรงไหนครับ
ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับฝากช่องเดช
โอ้บ้านโคก
เจ โอ วัน นะไม่ได้ครับเด้อฝากพี่น้อง ครับขอพี่น้องลำลำรวยๆนะครับทุกผู้ทุกคนครับ
มาถึงงานแล้วใช่ไหมครับ แม่หน่อยขายเสื้ออยู่เหรอ อ่าเดี๋ยวผมเดินออกไปดูก็ได้ครับขายอยู่นานแล้ว
ขอให้เฮงปังๆครับผม ครับครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับครับผม
ครับสู้ท่าน